สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะเอา มัจฉานุ มัจฉานุรุ่นแรกปีสองห้าสามเจ็ด มูลนิธิหลวงปู่ทิมสร้างหลวงปู่พรหมมาปลูกเสกนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นลูกค้า ลูกค้าให้มาเลี่ยมครับ ลูกค้าเจ้าเจ้าเดียว เจ้าเดิมครับ เอาชุดใหญ่มาให้เลี่ยมครับ มี มีแบบนี้ก็ผมก็จะมามารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ เป็น เป็นวิทยาทานกันนะครับ ให้มา อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ องค์ขนาดเล็กน่ารักนะครับ มัจฉานุรุ่นนี้ นิยมนะครับ นิยม แล้วบาง บางท่านนี่เขาเล่นเป็นศิลปะนะครับ บางท่านนี่ที่ผมเคย หาให้ให้ให้ลูกค้านะครับ เขาบอกว่า เขาไม่รู้หรอกว่าพุทธคุณอะไรยังไง แต่ว่าเขาเขาเห็นศิลปะแล้วมันน่ารักมันสวยดี ขนาดก็ ขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าศิลปะ มันดูน่ารักแล้วเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เรื่องพุทธคุณอะไรเงี้ย เขาก็ได้ยินมาคร่าวๆก็เลยทำให้เกิดความชอบอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้มีการเล่นหากันสั่งให้หากันเงี้ยครับ แล้วแบบเลี่ยมเอามาเลี่ยมทองเล็กๆน่ารักเงี้ยครับอืม นี่ดูหน้า อืม หน้าตาก็จะเป็นอย่างประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับรุ่นนี้ ถ้าหยิบมาส่องแล้วมาเจอถ้าเจอแบบว่าเป็นเส้น เส้นกำมะหยี่สีแดงเป็นเส้นเส้นตามตัว ตามตัวหนุมานเอ้ยมัจฉานุนี่นะครับ อันนี้เห็นว่า จะ ดูแล้วแบบมันแท้ แท้เลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูนะเป็นไง นี่ นี่ครับเห็นเส้นไหมครับ อันนี้คือแดงๆที่เป็นเส้นขุยๆขนๆเนี่ยเป็นเป็นกล่องครับ ไอ้ กล่องกำมะหยี่มันหลุดครับ เนี่ยเส้นกำมะหยี่มันหลุดติดเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ถ้าส่องส่องมาเจออย่างเงี้ยตีแท้ไปก่อนเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีความเขียวความอะไรเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าเขา ได้แช่น้ำมันแช่น้ำมันไว้ทุกตนครับ แช่น้ำมันทุกตนครับ มัจฉานุรุ่นนี้ ก็เลยมีคราบเขียวๆเนี่ยเนื้อเงินจะเห็นชัดเลยว่ามันมีคราบเขียวๆขึ้นเอาตรงนี้เป็นเนื้อเงินนะ เนี่ย เนื้อเงินนวะสำริดเนี่ย เวลาเวลา น้ำมันมันทำปฏิกิริยากิริยากับโลหะนะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นเงี้ย มันจะไอเส้นแบบนี้ก็มันจะไม่ค่อยหลุดอะเพราะว่ามัน มันไอเนี่ยครับ เอ่อ น้ำมันมันมีความเหนียวครับก็เลยทำให้เส้นเนี้ยก็เกาะติดอยู่ แต่ถ้าปัดจริงๆก็ออกนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหลงๆให้เห็นตามซอกอะไรเงี้ยครับ ให้เห็นแต่แต่องค์นี้เยอะเนี่ย องค์นี้เยอะเนี่ยเห็นไหม เป็นขนๆสีแดงๆอ่ะนั่นนะครับอืม มาดูศิลปะกันต่ออ่ะดูหน้าดูตานะนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ให้ส่องให้ดูกันนะครับ ดูเป็น นี่ครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นของแท้ก็จะได้เห็นของแท้หน้าตาเป็นไง นี่มีเม็ดบอลนะครับมีเนี่ยพระหล่อก็ต้องมีเม็ดบอลนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตรงข้างหลังนะ เม็ดกลมๆ ตามซอกเขาจะเขียวๆเพราะน้ำมันไปกองอยู่ใช่ไหม ตอนนี้แห้งหมดแล้วครับตอนนี้แห้งหมดแล้วนี่ นี่ นี่ทำให้แบบว่าพระดูง่ายครับ ส่องมาหรือตาดูตาเปล่าเห็นเป็นเส้นแดงๆเงี้ย แสดงว่า แสดงว่าเนี่ยนะครับเป็นเส้นของกล่องอะไรเงี้ยกำมะหยี่ของกล่อง แต่ว่าถ้าไม่มีไม่มีแท้หรือเปล่ามีนะครับ ถ้าไม่มีเส้นแดงๆก็มีนะครับเพราะว่าบางองค์ บางองค์ก็ไม่ได้ใส่กล่อง บางองค์ก็ไม่ได้ใส่กล่องมาก็มีครับ แต่ส่วนใหญ่จะใส่ครับที่ผมก็เคยเจอนะที่แบบว่าไม่มีเส้นไอ้ขนแดงๆนี่เลย บางทีได้มาจากอาจารย์นี่ครับ เขาก็ไม่ได้ใส่กล่องครับ อาจารย์เขาก็จะเก็บบางทีแช่ไว้ในน้ำมันแช่อยู่ในโหลก็มีครับ นี่ นี่เห็นไหมศิลปะในองค์เนี้ย เมื่อก่อนเล่นกันหมื่นผมเคยผมเคยปล่อยไปเป็นเป็นเป็นหมื่นก็มีนะครับ มัจฉานุรุ่นเนี้ย แล้วก้นนะครับก้นก็จะต่อโค้ด นี่โค้ดอย่างเงี้ย ต่อโค้ด น่าจะเป็นโค้ดมิครับ โค้ดมิ นี่แล้วก็มีจาน มีจานมือนะครับทุกองค์ เนื้อเงินจะมีจานมือทุกองค์ ไม่มีไม่มีเคยเจอไหมเคยเจอครับ มีมั่งไม่มีมั่งครับแต่ส่วนใหญ่จะมี โค้ดก็จะมีตอกเนี่ยครับ น่ารักนะรุ่นเนี้ย แล้วเขาเขาบอกว่าถ้าเจ้าชูเจ้าชูมากเจ้าชูน้อยจะดูตรงไหนดูดูตรงนี้ ดูตรงหำ ว่าตนไหนหำยาวก็นั่นแหละครับ หำยาวก็ จะปฏิหารเยอะหน่อย จะเฮี้ยนหน่อยอันนี้เอาตัวนี้ยาวนะจัดว่ายาวนะยาวเรียวนะป้ายแหลมเลย <laughs> อืมนี่ รุ่นนี้สวย มันต้นเล็กดีไง รุ่นใหม่ที่ทำมาก็ก็สวยน่ารักอยู่นะครับ แต่ต้นใหญ่กว่านี้หน่อย สวยน่ารักอยู่ โอเคครับเอามาให้ดูกันนะเป็นคร่าวๆนะครับ แต่ก็ชัดอยู่นะผมว่าถ่าย ซูมได้ชัดอยู่เนี่ย นี่ครับสวยครับน่ารัก มีราคานะครับใครมีก็ ถ้าจะปล่อยก็ส่งมาได้นะครับส่งมา ถามราคาคุยราคากันได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ